Sorry ass DJ.
ห้องเรียนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ วันเสาร์นี้นะคะ เดี๋ยวพี่เอมีสอน Affiliate Marketing นะคะ ให้กับพี่น้องครอบครัวกีฟฟารีนของเรานั่นเองนะคะ นี่ สไลด์ของพี่เอ เรียบร้อย วันนี้วันศุกร์นะคะพี่เอมาเตรียมห้องนะคะ มาเตรียมห้องมาจัดห้อง แล้วก็เตรียมสไลด์นะคะ ให้เรียบร้อยเลย เห็นไหม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอจะเก็บบรรยากาศต่างๆมาฝากกับทุกคนนะคะ ว่าทุกคนจะชอบและสนุกกันบ้างไหมนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ Good morning ค่ะ เช้าวันนี้ครูเอพร้อมสอนมากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะหมุนให้ดู นี่ วันนี้นะคะพี่เอเตรียมมาสอน Affiliate Marketing นะคะ ให้กับพี่น้องชาวกีฟฟารีนค่ะ เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะ จะสนุกสนานยังไง เดี๋ยวพี่เอจะเก็บบรรยากาศมาฝากกับทุกคนนะคะ ห้องเรียนของครูเอค่ะ พร้อมมากๆเลยนะคะ นี่ วันนี้มีโต๊ะมาเสริมหลายตัวเลยค่ะ ตอนนี้เวิร์กช็อปที่1ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่เอให้ทุกคนเขาโพสต์ในการโพสต์ Facebook ค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าผลลัพธ์เป็นยังไง วันนี้มีคนมาเรียนเยอะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกัน โพสต์เลยนะคะ โพสต์รูปตัวเราวันนี้ให้โพสต์4รูป ใครเสร็จแล้วบอกเพื่อนสอนเพื่อนด้วยนะ ใครเสร็จแล้วบอกเพื่อนสอนเพื่อนได้เลยนะคะ ใครมีตรงไหนถามเลยนะคะ ว้าว นี่เขากำลังทำเวิร์กช็อปกันอยู่นะคะ เรามาแอบส่องเขาดีกว่า นี่แต่ละคน นี่เขาสนุกสนานกัน นี่เอาข้าวมาทานกันนะคะ นี่ ว้าว ว้าว นี่ทีมนี้เขาเอาข้าวกันมา นี่ทีมสตูลเขาเอาข้าวมานะคะ อืมค่ะพี่เล็กเรียนออนไลน์กับครูเอเป็นไงบ้างคะ2 อาทิตย์แล้วเนาะ
โอ้ยดีใจ ดีใจมากเลยค่ะครูเอ
อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้ค่ะ
คือจริงๆพี่เล็กเป็นคนที่ว่าไม่ เหมือนสวโดยทั่วไปอะคือไม่สนใจออนไลน์เลยนะคะคือจริงๆเคยเรียนพอเรียนแล้วเราทำไม่ได้พอทำไม่ได้เราอยู่คนเดียวเราก็เหมือนกับมาเลิกล้มไปนะคะทีนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
พอที่ผ่านมานะคะพี่พรคุณทิติพรนะคะน้องสาวพี่เล็กก็บอกว่าพี่เล็กไปเรียนออนไลน์ไหมครูเอมาสอนใช่ไหมพี่เล็กก็บอกว่ายังไม่รู้แล้วก็บอกให้เวลาตัดสินใจ2
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัน <laughs> 2 วันพี่เล็กก็เฉยนะแล้วก็อยู่ๆเราก็มีความรู้สึกว่าฟังคุณหมอนะคะปีนี้หลายๆหลายๆคนก็บอกว่าปีนี้มันต้องไฮบริดเนาะทั้งออนไลน์ออฟไลน์อะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เสร็จพี่เล็กก็เลยนั่งเนี่ยก็เลยถามพี่พรว่าแล้วเรียนกี่โมงเหรอวันเสาร์เนี่ยพี่พรก็บอกว่า10
ค่ะ
โมงแต่ก็ไม่ได้อะไรนะก็แต่ด้วยความตั้งใจว่าไหนจะลองดูมันสักตั้งประมาณนั้นแล้วก็โทรหาพี่พรเราก็บอกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
พรไปกี่โมงกะว่าจะมาพี่พรนะปรากฏว่าพี่พรบอกว่าพี่พรอยู่บ้านของลูกชายพี่เล็กก็ตัดสินใจขับรถมาวันนั้นก็ดูอุ้ยตายเวลาจะไม่ทันแล้วเนาะขับมา140เลยค่ะ
ค่ะ อ่า อ่าค่ะ แล้วเรียนเป็นไงอาทิตย์แรก
พอ เรียนอาทิตย์แรกเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าพอดีโทรศัพท์พี่เล็กมีปัญหานิดหน่อยแต่ว่า
ค่ะ
ก็พยายามจะโน้ตนะคะแล้วก็พยายามทำตอนนั้นจริงๆแล้วก็ทำไม่ทันคุณครูหรอกค่ะแต่ว่าก็กลับไปถึงบ้านก็ได้พยายามฝึกเหมือนที่ครูเอสอนนะคะ
โจทย์อ่า อ่าฮะ อ๋อทำไม่ทันอ่าฮะ ไปฝึก อ่าฮะ
ก็โพสไปโพสผิดบ้างถูกบ้างแล้วก็ได้พี่พรก็จะมาดูของพี่เล็กตลอดเลย
อ่า ช่วย
พี่เล็กไอ้นี้ไม่ใช่นะเราก็บอกว่าพี่เล็กไปแก้ไขเลยประมาณนั้นนะคะตอนนี้ก็พยายาม
อ่าอันนี้ต้องเติมยังไง อ๋อ แล้วเมื่อเช้า
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองแล้ววันนี้ตั้งใจมากวันนี้ก็รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเยอะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
พี่เล็กว่าพี่เล็กอ่ะก็ขอบคุณ
ได้คล่องมากขึ้น
คล่องมากขึ้นค่ะเพราะว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามจะโพสต์เหมือนที่ครูเอสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วพี่เอถามหน่อยสิว่าพี่เล็กค่ะเมื่อเช้า8เทรนด์ธุรกิจเนาะ
แล้วก็ ค่ะ
ของโลกใบนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วกีฟฟารีนอยู่ใน8เทรนด์ธุรกิจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เล็กรู้สึกไงบ้างคะ
พี่เล็กรู้สึกภาคภูมิใจมากเลยค่ะที่อยู่กับบริษัทนี้ที่สำคัญคือรักกีฟฟารีนมากๆเพราะว่าเราคนเกษียณนะคะจริงๆแล้วคนเกษียณเนี่ยก็ส่วนใหญ่เหมือนเพื่อนพี่เล็กเนี่ยหลายคนเป็นนู่นเป็นนี่นะคะไม่สบายอะไรแบบเนี้ยบางคนก็เสียชีวิตไปแล้วแต่พี่เล็กยังมีสุขภาพที่แข็งแรง
ว้า ว ค่ะ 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 เออ อ่าฮะ
เราบอกว่าการทำกีฟฟารีนเนี่ยนอกจากว่ามีรายได้มีเพื่อนนะคะแล้วก็นอกจากนี้ได้บุญด้วย
ค่ะ ว้า
เพราะว่าเราสามารถจะไปแนะนำคนที่เขาเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ
ว ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะขายสินค้าอย่างเดียวก็คือไปดูแลว่าก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะว่าอย่างเช่นการกินการนอนการพักผ่อนนอนหลับอะไรประมาณนี้ออกกำลังกายด้วยค่ะขอบคุณนะคะรักกีฟฟารีนที่สุดเลย
ค่ะ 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 ว้า ว ว้าวขอบคุณค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝ้ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝ้ายมาเรียนกับพี่เออาทิตย์นี้2 week แล้วใช่ไหม
ใช่
ฝ้ายมองกล้องนะฝ้ายค่ะแล้วสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างไหนเมาท์มอยหน่อย
อ๋อก็ได้ทราบการวางลิงก์ในเฟซเราแล้วก็ให้คนอื่นได้มองเห็นได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะการสร้างลิงก์สินค้าการนำลิงก์สินค้าไปแปะแล้วก็การขายโดยที่แบบขายแบบไม่ขายอะค่ะพี่เอ
ว้าวแล้ววันนี้เรียนยากไหมคะ
ไม่อยากค่ะ
โอ้ยแล้วอย่างนี้ฝ้ายอยากจะชวนเพื่อนๆฝ้ายอ่ะอยากจะชวนเพื่อนๆฝ้ายมามีรายได้กับกีฟฟารีนไหมคะ
อยากค่ะอยากมากเลยพี่เอชอบค่ะมันเป็นวิธีที่ไม่ยากเลยค่ะ
อ๋อ อยากให้ฝ้ายแนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็สำหรับใครที่อยากมี รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นแต่แบบอยากมีรายได้ทางที่สองอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนเราเป็นแบบเหมือน
ค่ะ
introvert อยากทำงานออนไลน์ผ่าน Facebook หรือว่า
อ่า ฮะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำเลยค่ะไม่ยากเลยค่ะทุกคนทำได้ทุกช่วงอายุทำได้หมดเลย
ค่ะ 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 ว้าวขอบคุณฝ้ายมากค่ะค่ะกี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้กี้เดินทางมาจากสตูลใช่ไหมคะกี้มาเรียนกับพี่เออาทิตย์นี้อาทิตย์ที่2แล้วเนาะไหนกี้ช่วยเล่าหน่อยว่าวันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็เรียนในเรื่องของการสร้างตะกร้าสินค้าค่ะก็จริงๆแล้วที่ได้เรียนที่เพื่อนๆเห็นในห้องว่าทำเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ไปศึกษามาบ้างโดยใช้แอปพลิเคชันของทางกิฟฟารีนเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาได้เตรียมมาหมดแล้วเนาะข้อมูลแค่เราด้วยความที่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วยมั้งการเข้าถึงว่าทางข้อมูลอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ไวกว่าเพื่อนๆในห้องเรียนนิดนึงก็เลยทำให้เรียนรู้ได้ไวขึ้นก็
ค่ะ
มาในห้องปุ๊บเรารู้บางส่วนแล้วเราก็มารับเทคนิคเพิ่มเติมโดยผ่านประสบการณ์ของครูเอเนี่ยค่ะทำให้การสร้างมันดีขึ้นมันเร็วขึ้น
ค่ะ อือหือ อ่าฮะพี่ถามกี้หน่อยสิ
ค่ะ
กีฟฟารีนเป็นธุรกิจของคนแก่ไหม
ไม่ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นธุรกิจที่เข้าถึงได้ทุกวัยเลยค่ะตั้งแต่คุณอายุ15คุณก็เข้าสู่กิฟฟารีนได้เลยค่ะ
ว้าวแสดงว่ากีฟฟารีนอยู่ในเทรนด์ของธุรกิจใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเข้า
ไหนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ค่ะก็เมื่อกี้วันนี้ได้เรียนเรื่องของ8เทรนด์ธุรกิจนะคะในปี 2025 นี้ก็8เทรนด์หลักกิฟฟารีนเนี่ยค่ะมันเข้ามาตั้ง7แล้วค่ะอีกเทรนด์เดียวที่ไม่ได้เข้าก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์นะคะเพราะว่า
อ่าฮะ
เสียดายนะคะถ้ามีในอนาคตไม่แน่ทางกิฟฟารีนก็อาจจะเพิ่มสินค้าในกลุ่มนี้เพราะว่าเป็นเทรนด์หลักเลยที่ว่า เป็นสังคมสูงวัยแล้วก็ลูกๆเดี๋ยวไม่อยู่บ้านเนาะเราผู้สูงวัยก็อาจจะหาหมาแมวมาเลี้ยงเพื่อแก้เหงานะคะแล้วคนรุ่นใหม่บางทีก็ไม่อยากจะมีลูกอะค่ะก็แล้วก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะกิฟฟารีนอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
เล็งเห็นถึงโอกาสในการทำตลาดตรงนี้ถ้ามีในเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงเข้ามาอะไรเงี้ยก็สร้างช่องทางรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ ว้าวอยากจะแนะนำเพื่อนๆในวัยของกี้อะค่ะมารู้จักกับกีฟฟารีนยังไงบ้างคะ
ก็บางทีภาพจำของเรากิฟฟารีนนี่มันอยู่มานานเนาะทำให้เรามองว่ากิฟฟารีนเป็นธุรกิจของคนแก่หรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะทุกคนสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
ช่วงวัยค่ะแล้วยิ่งตอนนี้การทำในช่องทางออนไลน์เนี่ยมันง่ายมากๆเลยค่ะโดยเฉพาะมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แบบเราไม่ได้อยากจะไปหาลูกค้าเนาะเราให้ลูกค้ามาหาเราผ่านทางช่องทางออนไลน์ซึ่งเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากอยากเชิญชวนลองเปิดใจมาเข้ามาทำกีฟฟารีนกันดูค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อมพรค่ะ วันนี้พี่อมพรมาเรียนกับเอเป็นสัปดาห์ที่2แล้วใช่ไหมคะแล้ววันนี้พี่อมพรรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้เราเรียนเรื่อง Affiliate Marketing เต็มตัวเลย
ใช่ค่ะ
แล้วซึ่งกีฟฟารีนก็มีเครื่องมือให้เราเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชอบชอบชอบค่ะเริ่มชอบแล้วเนี่ยทำพี่ยามทำออฟไลน์เนาะแล้วก็พอมาเริ่มมาเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยก็เออชอบรู้สึกว่าชอบค่ะได้ความรู้เยอะแยะเลย
ค่ะ อ่า อ่าฮะแล้วพี่อำคิดว่าแบบยุคเราอ่ะยุคสมัยของเราอ่ะบางทีคนอ่ะเขามองออนไลน์มันยาก
ค่ะ
พี่อำคิดว่าการที่กีฟฟารีนอ่ะเอาเครื่องมือเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
มาใส่ให้กับเราอ่ะคิดว่ายากไหมคะ
คิดว่าไม่ยากนะมันอยู่ที่การเรียนรู้เออ
อ่าฮะ ค่ะ
พี่มองว่าไม่ยากแล้วก็มันไม่มันยังไงมันไม่ได้เหมาะสำหรับกิฟฟารีนถ้าคนก็มองก็บอกว่าเออมันคนรุ่นเก่าอะไรเงี้ยแต่พี่ว่ามันไม่ใช่
อ่าฮะ อ่า
เด็กรุ่นใหม่เยอะแยะมากมายเลยที่เข้ามาเรียนแล้วก็มองว่าเออมันเป็นโชคดีของเด็กรุ่นใหม่เนาะเพราะว่ามันมีเครื่องมืออะไรที่บริษัทมอบให้เยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
โอ
ค่ะชอ้บชอบ
แล้วพี่อำอยากจะชวนเชิญเพื่อนๆมากีฟฟารีนยังไงบ้างคะ
ก็ จะพยายามเชิญมาให้หมดเลยเพราะว่ามองว่ามันไม่ยาก
ว้าว ค่ะ
ถึงเราจะอายุเยอะแล้วแต่ว่ามองว่ามันไม่ยากค่ะ
ค่ะ มือถือเครื่องเดียว
ใช่ค่ะ
สำเร็จได้แน่นอนกับกิฟฟารีนนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ยเขาทำอะไรกันนะ เนี่ย
คนนะคะทั้งในห้องเรียนแล้วก็ ทุกคนที่ติดตามนักเรียนของเราในห้องวันนี้นะคะว่า คลาสนี้เป็นคลาสที่ เขาเรียกว่าเปิดโลกใหม่ให้กับ ชาวนักธุรกิจกิฟฟารีนแบบออฟไลน์มาก่อนนะคะหรือว่าหลายๆท่านอาจจะทำควบคู่กันอาจจะเป็นออนไลน์กับออนไลน์ออนไลน์กับออฟไลน์ อยู่แล้วถูกไหมคะแต่วันนี้นะคะคลาสนี้คลาสของครูเอ สอนกิฟฟารีนออนไลน์สงขลาจะบอกได้เลยว่าเป็นคลาสที่ทำให้เราเข้าใจว่ามันยังมีเครื่องมือนะคะที่บริษัท support ให้เราหรือสร้าง ให้เราเนี่ยนำมาใช้ก่อนหน้านี้ที่เราไม่เคยรู้เลย ทำให้เรารู้ว่า ต่อจากนี้ไปนะคะการทำธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนของเราเนี่ย มันง่ายมากๆค่ะแล้วก็ เราจะมองเห็นนะคะดิฉันเชื่อค่ะว่าทุกท่านที่เข้ามาในคลาสนี้นะคะวันนี้นะคะวันนี้เป็น EP ที่2นะหรือว่าวันที่2 มองเห็นโอกาสที่รออยู่ข้างหน้า ความสำเร็จความง่ายและระยะเวลาสำเร็จจะสั้นลงอย่างมากมายทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นคลาสที่มันคุ้มค่า และเขาเรียกว่าจำนวนค่าของคลาสนี้มันมหาศาลมาก แต่วันนี้เป็น EP ที่2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเอน่ะบอกเลยว่าคุณครูเอจะให้ความรู้หรือว่าถ่ายทอด วิชาการทำธุรกิจ ออนไลน์กิฟฟารีนแบบ Affiliate ออนไลน์นะคะ ให้เราทุกคนนะสามารถนำไปใช้งาน แล้วก็สามารถไปส่งต่อได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น ทุกๆคนที่เข้ามาในวันนี้นะคะ มันสุดยอดไหมคะ
สุดยอดค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าขอบคุณครูเอมากๆนะคะ ที่ถ่ายทอดด้วยจิตวิญญาณของครูผู้ให้อย่างแท้จริง นะคะ คุณครูบอกว่าคุณครูจะสอนทุกคน ให้มีเขาเรียกระดับเป็น professional หรือว่าเป็นมืออาชีพ ถูกไหมคะ ในเรื่องของการทำการตลาด Affiliate นะคะ Marketing กิฟฟารีนค่ะ ส่วนดิฉันเองบอกได้เลยว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ตื้นตันใจมากนะคะที่เขาเรียกมีโอกาสนะคะได้เข้ามาเป็นนักเรียนของครูเอค่ะ นะคะ ขอให้ครูเอนะคะจง เป็นเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจของครูเอ นะคะ แล้วก็เราค่ะ แล้วก็เป็นพาราไดซ์นะคะภายในสิ้นปีนี้ของครูเอตามที่ว่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเรียนครั้งแรกรู้สึกไงบ้างคะไหนไหนเล่าหน่อยแชร์ให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะ
ก็มาเรียนครั้งนี้นะครับผมก็
ครับ
ได้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทั้งเทรนใหม่ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ แล้วก็รวมถึงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่บริษัทไม่ให้เนี่ยคือเราอาจจะเคยเล่นมาก่อน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาไปใช้ยังไง แต่วันนี้ครูเอมาสอนปุ๊บโอเค
ค่ะ
ผมเข้าใจแล้วว่า หนทางเป็นยังไงในการ ใช้แอปพลิเคชันของบริษัทเนี่ยคือทำยังไงให้เรามียอดเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพอเรียนจบปุ๊บจะเอายอด กี่แสนคะ
ก็
ตอนนี้มีอยู่เป็นหลายแสนแล้ว
หลาย
ตอนนี้หลายแสนแล้วใช่ไหมจะเตรียมเป็นพาราไดซ์แล้วหรือเปล่าคะ
ครับ
ว้าวโอเคขอบคุณค่ะ เอา week ที่หนึ่งกับ week ที่สองเป็นไงบ้างคะ
วิธีหนึ่งอ่ะก็เรียนออนไลน์ก็ เป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ก็งงๆแต่ก็เข้าใจ50%แต่ว่าพอวิธีสองยิ่งเข้าใจมากมากมากกว่าเดิม
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าเหมือนเราอายุขนาดนี้แก่ๆอย่างนี้นะแล้วก็พอได้มาเรียนมันเป็นอะไรที่แบบ มันความรู้ใหม่อ่ะในกิฟฟารีนมี
ค่ะ
support ให้เราเยอะแยะมากมายก็คิดว่า
ค่ะ
ในทีมที่มาเรียนกับคุณครูเอค่ะเราสามารถที่จะต่อยอดได้ไปอีก
ค่ะ
เยอะเลยค่ะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครูนะคะที่มาให้ความรู้พวกเราเนี่ยก็คิดว่าพวกเราสามารถที่จะเรียนรู้ต่อไปแล้วก็สามารถต่อยอดในกิฟฟารีนได้อีกมากมายค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้ยาปากแดงแล้วสวยเล
แดงแล้วค่ะ
ยโอเค วันนี้มึนไหมคะ
ก็ มันรู้สึกเกี่ยวกับมึนเกี่ยวกับแอปนะคะแต่ว่าความเข้าใจก็ลำดับพยายามลำดับเหตุการณ์ให้ได้แบบให้เราได้เต็มที่ในลักษณะที่ว่าเคยผ่านมาแล้วเรางงมาตลอดแล้วก็คือไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่รอบนี้รู้สึกว่าเราจะไปแบบ step งานของเราเอาแบบให้เข้าใจ
ค่ะ
ทีละคือให้ลึกลึกลึกแล้วก็ขอให้ได้ทำให้ได้รอบนี้เพราะว่าครูเอสอนง่ายง่ายมากค่ะรู้สึกว่า ความประทับใจหรือว่าการที่เราลงมือทำคือทีมงานก็ตั้งใจครูก็ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
คือคิดว่าจะสำเร็จให้ได้ค่ะในคอร์สของครูเอขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปที่อารีค่ะ
ค่ะในกลุ่มตัวแทนของเจียนซูเปอร์นะคะก็คือเราก็ อยากจะเก่งออนไลน์เหมือนกับคนอื่นๆเหมือนกับเด็กๆแต่ว่ามันไม่มีคนสอน สอนไปเรียนกับบริษัทมันก็ไม่สามารถที่จะลงลึกอะไรได้เลยก็คือเหมือนกับที่ว่า เรามี affiliate แล้วแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเอามาใช้ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมีแล้วมีลิงก์แล้วมีลิงก์ช้อปปิ้งมีลิงก์สมัครสมาชิกแต่ว่าปฏิบัติจริงมันไม่ได้ ก็เลยอันนี้ก็คือเป็น โอกาสยิ่งใหญ่ เป็นอะไรดีๆที่ว่าต่อไปเนี่ยรุ่นครูอาลีเนี่ยก็สบายใจแล้วเอ้ยฉันขับรถไม่ได้
โอ้
ฉันไม่มีแรงที่จะออกไปข้างนอกฉันก็สร้างรายได้ของฉันได้
ว้าว
มีความมั่นใจค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ขอสวัสดีอีกรอบนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้มาร่วมทำธุรกิจออนไลน์กันในวันนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกภาคภูมิใจมากๆ คือก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเราเคยเรียนกันนะคะ เรียนกับอาจารย์ทอมหรือว่าเรียนกับหลายๆคนเนาะเราเคยเรียนกันแล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ด้วยเหตุผลว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้เก่งออนไลน์เท่าที่ควรนะคะ บางทีเนี่ยอาจารย์ที่มาสอนก็สอนแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะพี่อารีพอมาสอนครั้งเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้จะถามใคร เราก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบว่าหยุดไปเลยทีนี้เนี่ยก็ทำออฟไลน์อย่างเดียว แต่ถ้าเรารู้ว่าเอาจริงแล้วบนโลกใบนี้เราจะเอาออฟไลน์อย่างเดียวเลยนะวิวัฒนาการมันก้าวแบบไปถึงดวงดาวกันแล้วนะ ถ้าพวกเราเอาเฉพาะออฟไลน์อย่างเดียวพวกเราไปต่อไม่ได้นะ การเติบโตของเราเนี่ยจะ คงที่อ่ะโอกาส จะเติบโตเป็นไปได้ยาก ซึ่งเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่เอาออฟไลน์เลย สมมติเราไปหาคนนะคะ คนก็จะบอกว่า โอ้โหมันไม่ไหวอ่ะพี่ ตอนนี้คือมันมีอาชีพใหม่ๆ มันมีอะไรที่หลายอย่างที่ท้าทายสนุกสนานนะเด็กรุ่นใหม่เนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่ได้คนรุ่นใหม่เข้ามาในองค์กรของเราเลย จริงไหมคะ แต่วันนี้นะคะพวกเรามีความหวัง ว่าต่อไปอ่ะทีมของเราจะเติบโตมากยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะไปถ่ายทอดกับการทำงานให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะ หรือว่าคนใหม่ๆนะคะ ได้เข้ามาในทีมของเรามากขึ้น นั่นหมายถึงว่าพวกเราจะมีรายได้ที่มากขึ้น มีองค์กรที่เติบโตมากขึ้นนะคะ ดิฉันคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ ครูเอนะคะ และจะเรียกครูพี่เอ ซึ่งก็รู้สึกภูมิใจนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือว่าทุกคนเนี่ยจะรักครูเอมากนะคะ คือจะรักจะมีความรู้สึกว่าทำไมอยู่ใกล้ครูเอแล้วมันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกมีความหวัง มันรู้สึกว่าเราไปต่อได้ ใช่ไหมคะ นี่คือความรู้สึกของทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นนิมิตหมายอันดีว่าพลังงานภายในของเราเนี่ยแบบมันเป็นพลังงานบวกจริงๆนะคะ ที่เสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันที่ทำให้งานของเราเติบโตนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเรามีความรู้สึกพอเราเรียนกับครูเสร็จเนี่ยครูก็ไปกรุงเทพครูก็ไม่ได้มาสอนเราซ้ำแต่วันนี้นะคะครูเอสัญญากับพวกเรานะคะว่าใน1 เดือนคุณครูเนี่ยจะมาสอนเราทุก2 อาทิตย์ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นมืออาชีพในออนไลน์โอ้โหมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยนะคะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาพัฒนาตัวเองในวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูเอนะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบประทับใจภูมิใจมากๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
It's DJ.
ว้าว กีฟฟารีนสงขลานะคะ